ท่านพระอาจารย์เปลี่ยน เล่าว่า ครั้งหนึ่ง ท่านอยากจะดูนรกว่าเป็นอย่างไร ท่านจึงเข้าสมาธิจนจิตร่วมลงสู่ความสงบ ตัดขาดการรับรู้ภายนอกทั้งหมดแล้ว ถอดจิตออกสู่อุปจารสมาธิ ท่านคิดว่าอยากจะดูนรกขุมที่เกี่ยวกับผู้ผิดศีล ทันใดนั้นท่านก็เห็นชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง รูปร่างใหญ่โตกว่ามนุษย์หลายเท่า ผิวเนื้อดำเกรียม หน้าตาดุดันบอกบุญไม่รับ ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้กำลังนำชายคนหนึ่งกับหญิงอีกสี่คนไปเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ศาลาปราชญ์แห่งหนึ่ง ท่านจึงเดินติดตามกลุ่มนี้ไป พอถึงศาลาหลังนั้น เขาก็เห็นขุมนรกที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ตั้งเรียงรายอยู่ข้างศาลาด้วยความอยากรู้อยากเห็นมาก ท่านจึงเดินติดตามคนกลุ่มนั้นเข้าไปด้วย ภายในศาลา ท่านเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ ท่านรู้ทันทีว่า เขาผู้นี้คือพญายม เมื่อกวาดสายตาไปรอบๆ ท่านเห็นชายอีกคนหนึ่งยืนถือสมุดบันทึกอยู่ในมือ พญายมตวาดถามผู้ที่ถูกนำตัวมาด้วยเสียงอันว่า พวกมึงเป็นชู้กันใช่ไหม ชายที่ถูกนำตัวมารีบปฏิเสธทันทีว่า ไม่ใช่นะท่าน ผู้ถือสมุดบันทึกเห็นเช่นนั้น ก็ปิดบัญชีขึ้นทันทีแล้วรายงานว่า คนเหล่านี้เป็นชู้กันจริง ในสถานที่นั้นและเวลานั้น เท่านั้นเองชายที่ปฏิเสธก็นิ่งเงียบไป เพราะรู้ดีว่าตัวเองนั้นทำผิดจริง ผิดจริงก็ลงนรกสิ สิ้นเสียงตวาดของพญายมกลุ่มชายหญิงก็ถูกถีบหน้าอกหงายหลังลงนรกทันที พอตกถึงนรก พวกเขาก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานแสนสาหัส พวกเขาพยายามตะเกียกตะกายหนีขึ้นจากนรก แต่ก็ถูกพญายมบาลที่รออยู่ปากหม้อนรกใช้ค้อนเหล็กขนาดใหญ่ตีกระหน่ำซ้ำให้จมลงไปอีก ท่านเล่าต่อว่า เหตุการณ์ที่ท่านเห็นทำให้ท่านรู้สึกสะดุ้งกลัวต่อกรรมชั่วเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันก็รู้สึกสงสารผู้ที่โดนลงโทษอย่างจับจิต แต่ท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นกรรมของพวกเขาเอง เมื่อก่อกรรมใดไว้ก็ต้องยอมรับผลกรรมนั้น ขณะที่ท่านกำลังจะจากไปนั้น หญิงคนหนึ่งได้โผล่ขึ้นมาสู่ขอบหม้อนรก
ข้อสรุปในสิ่งที่มหาโมคคัลลานะเถระ
เห็นท่านเข้าพอดีท่านได้แต่หันไปมองด้วยสายตาที่สงสารหลวงพ่อเจ้าขาก็ไม่ต่างช่วยหนูด้วยค่ะคือหนูได้รับความทุกข์ทรมานเหลือเกินของโยมเอง
นำมาบอกจึงร้องขอความช่วยเหลือว่าอาจารย์ก็เปลี่ยน แล้วตอบว่า อาตมาก็ช่วยโยมไม่ได้นะกรรมที่มีต่อชาติหน้า
ว่าเท่านั้นท่านก็จากไป